สวัสดีครับ เก็บตกบรรยากาศ กลับบ้านกาบกระบือจังหวัดสุรินทร์ครับ คุณพ่อนาประดับศรี ในวัย แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกๆหลานๆไปนานๆครับ นี่คือบรรยากาศนะครับที่เราได้ลงไป เล่นบ้านนะครับ ไปส่งหลานเจกลับไปทำงานช่วยงานเกี่ยวข้าวที่สุรินทร์นะครับ เราก็ได้เก็บภาพความประทับใจไว้ บางช็อตบางส่วนนะครับใน ครอบครัวนะครับ ก็ยังเหลือคุณพ่อนะครับ ที่ยังเป็น เสาหลัก ของครอบครัวสิ่ง ที่พวกเรา ไปหานะครับ นี่ก็ถ่ายกับหลานๆนะครับ ครับคุณพ่อ แปดสิบเจ็ด ปีครับ ปีนี้ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ นี่ก็หลานออนิวนะครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับลอยมาแอบนอน ชมวิวนะครับผม โรงสีข้าวสุดตัวในบ้านนะครับ ราคาย่อมเยาใครๆก็แตะต้องได้ครับ สีข้าวออกมาได้ข้าว สวยนะครับ อันนี้ก็ลูกวัวนะครับของป้าอุยนะครับ ปลา ดุกนะครับทอดนะครับ เมื่อกี้ปลาดุกนานะครับ นี่กำลังทอดเลย ทอดเองกับมือเลย อันนี้ก็กบนะครับ ป้าอุยเลี้ยงไว้ตกกลางคืนมาหนาวหนิบนะครับ ที่บ้านซอยสิบสี่นะครับ อันนี้คือการขนข้าวนะครับ ขนขึ้นขนลงคนเดียวเลยครับ หกสิบห้ากระสอบนะครับ อันนี้ก็ลุงนะครับ มาช่วยลุงทองครับ ลุงทองก็ ยกขยับขยับนะครับ อยู่บนรถครับ ยกหนักๆก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า แขนหลุดนะครับ อันนี้คือผลงานเรานะครับ ที่ทุ่งนาบ้านกาบกระบือนะครับ นี่ ลงมาจังหวะเหมาะเจาะนะครับ ได้มาเกี่ยวข้าว เอ้ย ไม่ใช่นี่ครับ มา ตาก ไม่ใช่มาตาก พูดผิดอีกแล้ว มาเก็บข้าวตากนะครับ ใส่กระสอบ ก็รวมๆได้ หกสิบห้ากระสอบนะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ ใส่ยุ้งข้าวแล้วก็เท แล้วก็มีการตัดผมให้หลานนะครับ ออนิวนะครับ สุดหล่อนะครับ ตัดผมเสร็จขอเก็บภาพสักหน่อยครับอืมอันนี้ก็ตัดผมให้คุณพ่อต่อนะครับ ตัดผมให้คุณพ่อวัย แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ นี่กองเชียร์ยืนชมใหญ่เลยครับ อันนี้ขั้นตอนการคลุมครับเมื่อกี้เรียงภาพมาอันนี้ตัดผมให้อาแมวครับ อาแมว ครับเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับไว้ครั้งหนึ่งใน ชีวิตไว้ดูนะครับที่บ้านกาบกระบือจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับถ่ายกับพี่สาวนะครับอันนี้คนที่สอง บ้านซอยสิบสี่